สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ใส่หมวกและสายและหมวกไปถึงทางนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ใช้ไมค์นะครับ ก็ เราอัดคลิปตรงนั้นไปเสร็จนะครับนะ ตรงกระท่อมตรงนั้น ซึ่ง เรามาเดินเล่นนะครับ ตรงนี้เป็นทุ่งนาบ้านน้ำโจ้ นะ ถือโอกาสอัดคลิปไปเลยแล้วกัน อีกคลิปหนึ่ง นะครับ จะได้ มีคลิปลง <laughs> ก็คือคลิปนี้จะลงก่อนนะครับ ไม่ใช่อะไร คลิปนั้นขี้เกียจตัด นิวตันก็นอนอยู่ตรงนู้นนะครับนะ ใครอยากเห็นหน้านิวตันก็ไปดู รอดูอีกคลิปหนึ่งเลยนะแถวนี้มีแต่ทุ่งนานะครับ หลังเนินตรงนั้นไปก็เป็นทุ่งนะครับยาวๆเลย นี่กายคุณกายกำลังไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สด IG อินสตาแกรม ดู
ขึ้นไอจีผมมาด้วย
นะ เนี่ยครับผมคลิปนี้มาถ่ายบรรยากาศเฉยๆนะครับ ให้คุณผู้ชมได้ดูว่า ที่ที่ผมอัดคลิปมันดีแค่ไหนนะครับนะตอนนี้ก็เริ่มเย็นละ เดี๋ยวสักพักก็จะเก็บของกลับ ซึ่งตอนเราอัดคลิปนะครับฝนตกไอชิบหาย ฝนตกเฉยเลย ก็นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินตามคันนานี้ไป ถ้าไม่มีงูนะ ไอเชี่ยกูกลัวงู ชิบหาย ไอเชี่ยมีงูไหมเนี่ย มีงูไหมเนี่ย ว้าว มีน้ำอย่างนี้ต้องมีงู นี่ครับ บรรยากาศดีมากคุณผู้ชม โอ้โห เย็นๆเลยอะ อากาศเย็นเย็น คือถ้าวิ่งก็วิ่งไม่ทันนะตอนเนี้ยรองเท้าก็ใหญ่ เฮ้ย ไข่หอยเชอรี่ อะไรบุ๋มบุ๋มวะ เฮ้ย มีงูปะเนี่ย นะครับ เนินไม่สูงมาก แต่ก็ขึ้นลำบากเหมือนกัน ดูไกลๆนี่นึกว่าเขาอะ เขาอยู่ตรงนู้น แล้วก็ ล้อมเลยนะครับ โอ้ยลำบาก เดินลำบากชิบหายเลย นะครับ นะคลิปนี้เราเสพบรรยากาศล้วนๆเลย ไม่ได้มา ถ่ายอะไรเยอะแยะมากมาย ตรงนี้คงไม่มีงูนะ ชิบหายละ ไม่กล้าไปวะ ลองไปแล้วกันนะ นะครับ ขอลองละอย่ามีงูละ นะครับ เฮ้ย เฮ้ย ลื่น ขึ้นได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เหี้ยลำบากชิบหาย โอเคครับ เราขึ้นมาตรงนี้ได้แล้ว มีคนตรงนั้นด้วย ซึ่ง ตรงนี้ก็เป็นถนนเล็กๆนะครับ ทางเดินเล็กๆ ที่เขาจะเอารถมอเตอร์ไซค์วิ่งไปวิ่งมานะครับ นะ เขาบอกว่า เออเฮ้ยลื่น เขาบอกว่าแถวนี้มีตำนานด้วยนะ นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับ ผมไม่ได้รู้รายละเอียดมันนักขนาดนั้น แต่ว่าเขาบอกว่าอย่ามา ตอนมืดค่ำนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มเย็นละ เดี๋ยวก็ต้องกลับละนะครับนะ เรื่องผีอะไรพวกนี้นี่แหละนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่า แต่ตรงนั้นนะครับ คุณนิวตัน ซูมไปเลยแล้วกัน คุณนิวตันนอนอยู่ฮัลโหล ฮัลโหลนิวตันโอ้โหคูณ10โอ้โหเห็นด้วยเหี้ย โอ้มองเห็นด้วยครับนะโอ้ เห็นเลย นะครับ สะพานนี่ไม่ค่อยน่าวางใจ น่ากลัว ไม่ควรไปนะครับ <laughs> เหี้ยน่ากลัวใช่ไหม นะครับ ทางเดินก็แฉะ เนี่ยแต่บรรยากาศดีอะช่วยไม่ได้ แล้วก็อยากมาถ่ายให้คนดูไง แล้วก็บ่นอะไรไม่รู้ไป นะครับ ดูดิบรรยากาศเย็นเย็นดีดีดูทุ่งนาเขียวชอุ่มเลย นะครับ อุ้ยเหี้ย โอ้โหคุณผู้ชมดู มีงูไหมเนี่ย เฮ้ย อย่างที่รู้ๆไปนะครับคุณกายเขาไลฟ์สดอยู่นะครับเราไม่อยากไปกวน นะ เราดู เฮ้ยทำไมมันงอวะ จะหักแล้วนั่นน่ะ เฮ้ย มันหักไหมนี่ งอแล้ว มันงอแล้วเนี่ย
กดปักกล้องหน่อย
มีสองกล้องเลยครับเนี่ย
เดี๋ยวนะพวกเขาไปฟังนู้นก่อนผมก็ชี้กัน
โอเคเดี๋ยวเราถ่ายให้นะครับ
เดี๋ยว
<laughs> โอเค คุณกายเขาชิงช่องอยู่นะครับนะ ไลฟ์สด ไลฟ์สดเลยนะครับ นะครับ แปลกๆนะมุมมองนี้ เนี่ยเห็นชัดเลยนะครับนะ <laughs> เห็นชัดเลย นะครับก็บรรยากาศนะครับ บรรยากาศดีดี บรรยากาศสวยงาม ถ่ายๆไปนะครับ อย่าถือสองกล้องเลยคนนี้ ดูภูเขาลูกนะดิ โอ้สวยงาม บรรยากาศดีมาก นะครับ ดูดิดูทุ่งนาเขียวมาก เขียวสวยงาม
เดินไปทางนู้นต่อเลย
เสพติดบรรยากาศแบบนี้ เสพแล้วติดเลยอะบอกเลยนะครับไม่ใช่แค่เสพบรรยากาศแต่เสพติดเลย รู้สึกว่า รู้สึกดีครับ ถ้าผมไม่ติดว่าผมแบบคัดจมูกเป็นไข้นะ สูดเต็มปอดเลยอะ ดูดิ บรรยากาศมันน่าเสพอะ นี่ครับ ก็บรรยากาศคร่าวๆของ วันนี้นะครับ ก็ แม่ง อัดคลิปชุลมุนใช่ไหมพอมาอย่างนี้ชิวๆไม่มีอะไรเลยนะครับ โอ้ตอนอัดคลิปทำอาหารนี่บอกเลยว่ายากเหมือนกัน โอ้เป็นเสียงจิ้งหรีดร้องด้วย เฮ้ย มันร้องตรงไหนวะ เสียงมันอยู่ใกล้ สะพานเขาดีว่ะแต่ก่อนเขาไม่มีนี่ว่ะ แต่รู้สึกว่าสะพานมันโยกได้ด้วย เฮ้ย เนี่ยครับ บรรยากาศดีดี ดีดีดี นี่คุณพี่เสื้อแดงอยู่ตรงนู้น นะครับ ดูภูเขาโอ้บรรยากาศดีว่ะเฮ้ย
ถ้าผมฝากเก็บของด้วยนะครับเพราะว่า
อยู่แต่ในบ้านนะครับออกมาอย่างนี้นะพี่ก็สบายใจ นะรู้สึกโล่งปลอดโปร่ง ก่อนนะครับใครที่อยู่แต่บ้านนะครับนะแล้วมีทุ่งนาอยู่แถวบ้าน บรรยากาศแบบนี้เย็นๆก็ออกมาเดินเล่นได้นะครับแต่ก็ระวังงูด้วยนะครับเมื่อกี้ใจก็ไกล เมื่อกี้ไกลก็เจองูไปรอบ นะครับ งูตรงนู้นนะใกล้ๆกระท่อมนะครับ ระวังงูกันด้วย นี่ก็เป็นอีกกระท่อมหนึ่งกระท่อมใครไม่รู้ นะครับ บรรยากาศดีดีดี ดีเยอะแยะกันเลยตอนเนี้ย รู้สึกมีความสุข ว้าวคลิปนี้ไม่มีอะไรมาบ่นให้คุณผู้ชมดู ว้าว รู้สึกว่าทางนี้มันจะขาดๆนะ อันตรายเหมือนกัน เฮ้ยมีล้อรถผ่านด้วยว่ะ เก่งไปละ ดู ทางนี้ยังมีคนขับรถอีก เก่งจัดเลย นี่ ดู สวยงาม นะครับ ฤดูไหนไม่รู้ที่ตอนนั้นพายุเข้าแล้วก็ข้าวล้มหมดเลย แต่ตอนนี้ก็สวยละ นะ ทางอาจจะดูลำบากหน่อยนะครับ มันแฉะ แล้วก็ ดีละนะครับนะมันแฉะอย่างนี้มันก็ไม่ร้อน ไม่ร้อนเหมือนตอนแดดเปรี้ยงๆอ่ะตอนนี้มันเป็นหน้าฝนพอดีเดี๋ยวก็หน้าหนาวแล้วนะครับนะ หน้าหนาวนี่น่าอัดคลิปหน่อยนะครับมันไม่ร้อนนะครับนะมันทำให้อารมณ์ดีด้วย แต่ก็ถ้าหนาวไปก็สั่นนะครับผมขี้หนาว นะแต่ก็ชอบหน้าหนาวสุดแล้วนะครับนะ ดูดิอะไรอ่ะ ข้าวแห้งอ่ะ ทำไมมันแห้งกันนะ ข้าวหรือหญ้าไม่รู้ ก็เลยเดินกลับแล้วนะครับ ไปเก็บของกัน นะรอดูคลิปทำอาหารได้เลย นะครับ จะตัดคลิปนี้ลงก่อนแล้วกัน จะได้รู้ ว่าเราอยู่ที่ไหนกันนะครับ นะ ก็ โหดูดิสวยงาม กว้างใหญ่ไพศาล นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ใส่หมวกแล้วสายรัดหมวกไม่ถึงคางนะครับที่เสียเวลามาดูคลิปนี้นะครับเริ่มค่ำมืดแล้ว นะครับ ไม่รู้ฝนจะมาอีกหรือเปล่านะแต่ว่าท้องฟ้านี่ ดีกว่าเมื่อกี้นิดหนึ่ง นะเมื่อกี้นี่โอ้โหไม่เห็นภูเขาเลยอ่ะฝนตกอ่ะ นะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านที่ใส่หมวกและสายรัดหมวกไม่ถึงคางที่เสียเวลาดูคลิปนี้2รอบแล้ว บ๊ายบายครับ นะ นิวตันอยู่นั่นนะครับ นะ บ๊ายบายแล้ว เห็นไหมนะ นอนอยู่นะครับบ๊ายบายครับ